คุณครูพาวาดรูประบายสีใช่ไหมคะวันนี้ หนูวาดรูปอะไรคะ
วาดรูปสิงโต
สิงโตเหรอคะ สิงโตมีขนที่คอไหม ไม่มีเหรอคะ แสดง
แม่มันพ่อมันมีขนนั่นแหละพ่อมันน่ะ
แล้วชฎาวาดตัวแม่เหรอคะลูก
กับพ่อมัน
อ๋อ ตัวแม่กับตัวพ่อเลย
กับลูกมันกับอะไร ทั้งหมดเลย
เหรอคะ
อยู่โรงเรียนน่ะ
แล้วคุณครูเอากระดาษสีอะไรคะลูก ติด พาชฎาเอากาวมาติดสิงโตนะกระดาษสีอะไรคะลูก
สีขาว
สีขาวก็สีอะไรอีกคะ
สีดำ
สีดำสีอะไรอีกคะ
สี
จำได้ไหมคะ
เขียวอ่อนค่ะ
อะไรนะ
สีเขียวอ่อน
<laughs> สีเขียวอ่อน <laughs> โอเค